เฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจหลอนละ
ระเบิดหาย
เฮ้ย
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
โอ้โหกูจะยิงไงตัวนู้น เสือกมาโดนกูอีก ไอ้เกม อะไรอะ เฮ้ย ทีมนี้ออกไปไหน ตายดีเหี้ย ออกละ กลาง กลางเบา แล้วไป
ระเบิดหาย
วอ ยอ โอ้โหโคตรเยอะเลย เจ็ด คือเหี้ย สวยอ้าวกระต๊อบแบกว่ะ สวยกระต๊อบสวยอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
ทำไมไม่โยกหืม ตายแน่เลยเข้ากลางไป ใครบีชอบออกเฮ้ย ใช่ วายไทยบี มองมันที่อะไรล่ะยิงดิ
ระเบิดหาย
กลางเฮีย ยาวด้วย เฮ้ยอยากใกล้อย่างนี้ดิ โอ้จะจูบกูหรือไง โอ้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  โอ้
ระเบิดหาย
ทางไหนดียาวสัตว์
แต่เราก็
อะไรออกไปไหนกันหมดอะเพื่อนไหวนะเนี่ย โอ้โห ให้กูเล่นอยู่คนเดียวเพื่อนเอ้ย นี่ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์เนี่ยเฮียขอแอคหน่อยนี่ เอาดิ ไอ้เฮียมันเล่นแต่บีวะ ก็
จุดบี
เอาตกใจ โอ้ย ยิงกันนานจังวะ เฮ้ย 107เจอหรือเปล่า เฮ้ย ใช่ป่ะ วาง นี่ไปแล้ว กลางไม่ใช่
จุด B
Multi-kill.
กลาง เข้าที่วางเอ
Ultra kill.
ยิงดีกูยิงได้แต่กูไม่ค่อยยิงไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ จะหลุดจะรั่วก็ตัวฉัน เอากลางไปใต้อะจบละ มาเบียดทำไมวะเพื่อน โอ้ยเหี้ยติดเหี้ยอะไรมันเนี่ย ยิงยาว ภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย สามตัวเพื่อนไหว ยิงด้วยเอาตัด ไหนโนสโคปไปดิ บีมีตัวเลย
จุด B
โทษทีเพื่อนไม่เห็น
กลับบ้านครับ
โอ้ยไม่ตายสัตว์
Double kill.
จุด B
แถวเนี้ย บี ปั๊บ ปั๊บ
กลาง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 โกดัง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 เพื่อนโกดัง
โอเค
อยู่โกดังอยู่โกดังอยู่โกดัง
ดังแล้ว
เอ้ย
เอ้ยสวย
เจ็บ เปล่า จะแก่ตาละเอาดีแล้วมา
เอาดีเลยเพื่อนเอาดีเลย เอาดีชัวร์เลย ถือยาววะ
ยืนทำอะไร มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วพระเอกพระเอกพระเอก มาแล้ว
ฟัง อ๋อเพื่อนนี่ฮะ
วางมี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 
ทะเลไม่มีเหรอเช็ครอบ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ลุยเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องชงไม่ต้องเช็คเลยคุยสัตว์
กลางครับท้ายกลาง
ท้ายกลาง
โอ้โหไววะ
ท้ายกลาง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 เจอเฮ้ยเฮ้ยกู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 
อยู่กว้างครับ
บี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 สวย
บี อ๋อเดี๋ยวกว้างเดี๋ยวบี งงหมด เอาเสียงใหญ่มาคุยเล่นดีกว่า บีชัวร์ไอ้เหี้ย
กูจะตายดิ นี่ไงโดนกูดิเหี้ย
Double kill. Multi kill.
เบียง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 มีหนึ่งเบียงมีหนึ่งเบียงมีหนึ่งเบีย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 ง โอ้โหนี่มัน เหี้ย สวย
โอ้ยเหี้ยยิงได้แล้วไปด่าเขาคุยเหมือนหล่อไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งฟุกเลยเหี้ยยิงกูได้อะ
ตบกับบานโยกเลยไอ้เหี้ยไอ้ขาพ่อมึง
เรียบร้อยโดนกูไอ้เหี้ย
ใช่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 
อย่าปะ กลาง มือนะ
ระวังแค่
บี
ระเบิดตายแล้วเอาระเบิดเรากลับมา
บังมีบังมีสวย
ไอ้เหี้ยพลไอ้เหี้ยเอกเนี่ยมันชอบไอ้นี่จังวะ ชอบเบียดกูจังวะไอ้ที่กูจะเรียกพลเอกเลยสัตว์
วางซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
ที่มันเดินมายิงแบบไม่เล็ง
ที่วางดี
ระวังด้วยต้องมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิด
อ้าวเหี้ย
อ๋อนึกว่าจะพลิกเกมกันได้แล้ว
อ้าวพลิกได้อยู่แล้วน้องแต่ไม่ใช่วันนี้